ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะนะครับ ผลเสียที่ตามมาคือรถของท่านเนี่ยจะกินเชื้อเพลิงมากขึ้น สิ่งสกปรกนะครับจะไปรวมอยู่ในกรองเครื่อง เนื่องจากน้ำมันเครื่องพยายามจะชะล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นั้นออกไปกักเก็บไว้ในกรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องเมื่อตันนะครับ การเสียดสีโดยตรงระหว่างลูกสูบแหวนลูกสูบ liner ปลอกสูบ และข้อเหวี่ยงต่างๆนะครับที่น้ำมันเครื่องนั้นเข้าไปหล่อเลี้ยง หรือน้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อลื่น เกิดปัญหาแน่นอนครับคือการสึกหรอ เพราะสารหล่อลื่นสารทนความร้อนถูกใช้ไปหมดแล้ว เนื่องจากท่านไม่ได้เปลี่ยนตามวงรอบ ระยะยาวก็จะเกิดปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวนติดหรือแหวนตาย ลูกสูบเกิดรอย แหวนลูกสูบหัก หรือแม้กระทั่งความร้อนสะสม ถึงขั้นน้ำมันเครื่องหายแล้วก็ชาร์ปละลาย นี่คือข้อเสียของการที่ท่านไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามวงรอบหรือตามระยะนะครับ ช่างดลมั่นใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮมนะครับในตระกูลดีเซลรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ คิว เอ็กซ์ เจ็ด แปด และ คิว เอ็กซ์ เก้า ตอบโจทย์ทั้งรถดีเซลรุ่นเก่าและก็รุ่นใหม่เลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เบนซินนะครับจะเป็นตระกูล คิว เอส ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ หรือตัว คิว เอส ที่รองรับรถยนต์ไฮบริดนะครับ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ก็นี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮมถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีครับ